สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะสำหรับเอ่อคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะไปติดตามตัวเลขนะคะ เป็นตำลาวนะคะ ขอจะไปขอตัวเลขแนวทางกับเอ่อไหนางพญานะคะแอดไปได้ขอมาประมาณ เอ่อสองงวดนะคะสำหรับตำลาวนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้เดินทางกลับมาถึงกาฬสินธุ์แล้วก็เลยจะไป เออขอแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับ เอ่อก่อนหน้านี้เจ๊ตังเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี เข้าไปติดตามรับชมนะคะของเอ่อคุณพ่อสนองแม่น้ำนีนะคะ แล้วก็ของน้องแนนนะคะสำหรับท่านไหน ที่ได้เข้าไปติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ อ่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะ มาหอดมาถึงแล้ว ป๊าดพี่น้อง มาหอดมาถึงเบิ่งดอกบักม่วง ดอกมะม่วงเต็มต้นเลยนะคะ ดอกมะม่วงคือดกแต่พี่น้องอยู่ใสอยู่ใสปีนี้ก็ดกดกเนาะค่ะเนาะ อ่ะสำหรับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ วันนี้นะคะของปู่องค์ดำนะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์นะคะ อย่าลืมด้วยพี่น้องสำหรับ ตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ เป็นหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ สำหรับตัวเลขของลูกกอกแมวนะคะ ก็ได้ตัวเลขมานะคะ สามสี่สามนะคะสามสี่สามเนาะ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังรอคอยตัวเลขตำลาวนะคะ ของลูกกรอกแมวนะคะ ของป้ารำนะคะ สำหรับ งวดนี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันที่สิบวันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ วันนี้เจ๊ตังขอจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ บ้านเจ๊ตังเองนะคะ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ขอแนวทางโชคลาภจากไหนางพญานะคะ พลาดมา เอ่อสอง สองสามงวดแล้วพี่น้องคะนะคะสำหรับงวดนี้ เอ่อ จะขอ ตรงๆนะคะ จะขอสามตัวตรงเด้อนางพญานะคะ ใครที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำกันนะคะ เป็นแรงบันดาลใจ นะคะ ให้เจตังนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปนะคะ ขอกับไหนางพญานะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะจุดธูปกันเลยนะคะท่านผู้ชม จุดธูปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะคะก็เอ่อเจ๊ตังแบ่งปันแนวทางตำลาวนะคะก็จะมีสามที่นะคะวันนี้เนาะจะเป็นเอ่อไหนางพญานะคะกำลังจุดตอนนี้ส่วนของป้ารำนะคะสามสี่สามนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะตัวเลขของป้ารำก็เอ่อมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้นะคะวันที่สิบนี่สามสี่สามส่วนของปู่องค์ดำนะคะหนึ่งเก้าศูนย์อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขของนางพญาตำลาววันนี้จะได้ตัวไหน ใครเข้ามาติดตามรับชมนะคะพิมพ์คำว่าสาธุนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาก็ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับหลายๆท่านนะคะที่อยากจะ บูชานะคะนางพญานะคะแอร์เจ๊ตังมีอยู่นะคะก็ สวยงามมากนะคะ สององค์นี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านไหนที่อยากติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวให้ดูทีละกล้องก่อนเนาะ กล้องนี้ก่อนนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะบูชานะคะก็สามารถทักแชทแอดเจ๊ตังมาได้นะคะหลังไมค์นะคะท่านผู้ชม สามารถทักมาได้เด้อหลังไมค์นะคะเป็นเอ่อของดีนะคะที่เจ๊ตังได้มานะคะอยากเป็นปัน เอฟ ซี อันนี้มีไม่เยอะนะคะก็จะเหลือแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เจ๊ตังไม่มีเอ่อ ความรู้เรื่องพระมากนะคะแต่ว่าด้วยที่ว่าความศรัทธานะคะเจ๊ตังก็เอ่ออธิษฐานจิตแล้วทีนี้ประสบความสำเร็จเจ๊ตังก็เลยบูชามานะคะเจ๊ตังมีแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ไม่มากนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะเหลือแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะ งามบ่พี่น้อง อืมสวย อ่ะ กล้องนี้นะคะ วันนี้สองกล้องเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะคะก็ ลองดูนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะลองพิจารณาดูนะคะ มีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะนะคะหมดแล้วคือหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ องค์สวยงามเด้อพี่น้องนะคะ เป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ ที่แอดเคยได้ เอ่อมานะคะ องค์หนึ่ง แล้วทีนี้แอดตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตามแรงอธิษฐานนะเกิด สิ่งที่มันเป็นปาฏิหาริย์และมันเป็นจริงนะคะแอดก็เลยบูชามานะคะสำหรับตอนนี้แอดมีแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แค่ เหลือแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจ ที่อยากจะมีของดีนะคะ ติดตัว เอ่อไปไหนมาไหนหรือว่าจะเอ่อไปขอเกี่ยวกับ โชคลาภนะคะ การงานค้าขายอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะที่ได้บูชาไปก็มีหลายคนนะคะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทักเจ๊ตังมาเจ๊ตังก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้มีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ องค์นี้จะราคาพิเศษกว่าเพื่อนนะคะ ต้องทักหลังไมค์นะคะ ตามเบอร์โทรเจ๊ตังเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่ามาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ สิบ นะคะวันที่สิบ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ โอ้ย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 คอยเตะกล่องพี่น้อง ตัวแรกนะคะได้คือเลขห้านะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขตัวแรกได้เลขห้านะคะ รอดูนะคะว่าตัวที่สองจะได้ตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะตัวเลขของป้ารำนะคะเป็นตัวเลขลูกกอกแมวนะคะ สามตัวก็เคยเข้ามาแล้วนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะได้มีโชคกันนะคะ ส่วนของป้ารำนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะสำหรับท่านไหนยังไม่ดูก็ฝากไปดูในคลิปได้นะคะ สำหรับตัวเลขของป้ารำสามสี่สามนะคะสามสี่สามตัดเล่นได้นะคะตัวเลขของป้ารำเนาะ แล้วก็ส่วนของปู่องค์ดำนะคะวันนี้นะคะเจ๊ตังก็ ให้นายช่างนะคะนายช่างใหญ่เป็นคนจุดนะคะช่างต่อเป็นคนจุดตัวเลขที่ได้ หนึ่งเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็หนึ่งเก้าศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งหกศูนย์ก็ได้นะคะสำหรับตัวเลขของ เอ่อปู่องค์ดำนะคะ เจ๊ตังก็มีความเชื่อนะคะว่าตัวเลขของปู่องค์ดำเนี่ยมั่นใจมากเลยนะคะว่า เอ่อ งวดนี้นี่จะเข้านะในโดยส่วนตัวนะคะว่ามั่นใจว่างวดนี้ตัวเลขของปู่จะเข้า หนึ่งเก้าศูนย์นะคะ เดี๋ยวจะพิจารณาตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะสำหรับเจ๊ตังในงวดนี้นะ มีศูนย์เด้อพี่น้อง ห้า ห้าเก้าหรือห้าศูนย์เอ่ย ห้าเก้าคือห้าศูนย์เนาะ ใครสนใจหินนำโชคนะคะวันนี้มีแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะ ใครสนใจหินนำโชคนะคะท่านผู้ชม ชิ้นหนึ่งนะคะ หินนำโชคนะคะท่านผู้ชม เห็นบ่เนาะบาดนี้ หินนำโชคนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะ บูชาหินนำโชคนะคะอันนี้นะคะจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมจัดจัดส่งนะคะ ของมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดนะคะหินนำโชคนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะพร้อมจัดส่งให้กับ เอฟ ซี นะคะสำหรับอันนี้จะเป็นหินมงคลนะคะท่านผู้ชมขอพรโชคลาภนะคะบาง คนก็เชื่อว่านะคะเป็นหินนำโชคนะคะ หินของเอ่อปู่พญานาคได้พี่น้องคล้ายๆลูกแก้วแม่พี่น้องค่ะ อันนี้แอดก็ได้มาเนาะเป็นของดีที่ได้มาอยากแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะ เอ่อ สำหรับท่านไหนนะคะที่มีความเชื่อความศรัทธานะคะ ให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่ เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เห็นป่ะพี่น้อง ต้องใส่แสงนะมันจะวิบวับวิบวับ เห็นไหมเห็นไหม นั่นเห็นไหม สวยได้พี่น้อง สวยงามนะคะเหมือนแบบเพชรเลยอะ วิบวับวิบวับนะ หินนำโชคพี่น้องเวลาเราไปหันไปนี่เนาะเราก็พกไปแล้วก็เราก็ขอพรโชคลาภได้นะคะ อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เชื่อว่าเออถ้ามีติดตัวแล้วนะคะ สมมติเราไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย เราขอพรขอโชคกับหินศักดิ์สิทธิ์ก็จะโชคดีมีโชคลาภนะคะ อันนี้เจ๊ตังก็เชื่อเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเอ่อสนใจที่อยากจะบูชาก็ทักมาได้นะคะ ทักมาได้นะ อันนี้ร้อยเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมจัดส่งให้นะคะ สวยงามค่ะ มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ มันมีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะนะคะ สวยบ่ เอฟ ซี ว่ะ เอฟ ซี ว่าสวยไหมคะ เห็นไหม เป็นระยิบระยับเลย หินงามงามพี่น้องนะเป็นอย่างคือเพชรนี่ไหม เหมือนเพชรเหมือนพลอยเลยนะ สวยค่ะ หินนำโชคนะคะ มีไม่เยอะค่ะท่านผู้ชม แบ่งปัน เอฟ ซี ได้นะคะ ก็ประมาณสักห้าคนนะคะป๊าดคือสวยเถอะสาธุ สาธุเด้อไหนางพญาวันนี้ลูกขอพรโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่นี้ ขอให้ลูกและ เอฟ ซี ได้มีโชคลาภด้วยเถิด สาธุ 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 ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก ค่ะท่านผู้ชมหันก่อน หันให้ เอฟ ซี ดูชัดๆก่อนนะคะ เจ๊ตังเสียบบ่แน่นเนาะ ไม่ได้จะเป็นเอียงๆตัวเลขที่ได้คือ ห้าศูนย์หก นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับตัวเลขของไหนางพญานะคะ ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ ห้าศูนย์หก นะคะ แล้วก็ตัดเล่นนะคะ ก็จะเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า หกศูนย์ศูนย์หก เอ่อ แล้วก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืม เพราะว่าเจ๊ตังจุดธูปนะคะ เอ่อ เจ๊ตังขอกับเอ่อนายช่างต่อนี่มันได้ หนึ่งเก้าศูนย์ เก้ากับหกมันจะตัวเดียวกันนะคะ สำหรับเจ๊ตังจะเน้นไปที่ หกศูนย์ กับ เก้าศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้นะ เจ๊ตังเน้นไปที่ หกศูนย์ กับ เก้าศูนย์ นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆรวยๆนะคะตำลาววันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ